เริ่มต้นด้วยกันหมดพี่สิงห์คือสุดยอดของคำว่าให้โอกาสและให้เด็กๆทุกคนได้ทดลอง จะจะเห็นได้ว่าเลยตั้งแต่การ stream สด stream สดครั้งแรกของพวกเรา คือพี่สิงห์เรียนรู้มาแล้วก็เอาบุคลากรในในองค์กรของเรา คือไปฝึกอ่ะไลฟ์สดอย่างนี้อย่างนี้ คือคำว่าให้โอกาสของทุกคนเลย ขอบคุณพี่สิงห์ที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ได้ขึ้นมายืนบนเวทีขนาดนี้ ก็จะตอบแทนโดยการทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ที่สุดครับพี่
ขอบคุณปายเช่นกันครับ
ครับผม
ดัง ๆ ต่อไป
ครับผม นอกจากจะพี่สิงห์แล้วตบมือให้กับพี่สิงห์แล้วนุกขอให้พี่ๆทุกคนปรบมือให้กับเพื่อนรักของนุกนะครับป๊ายปายโอริโอ
อ่ะ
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 ครับ
โอเคนกปลาอยู่ตรงนี้
มีพี่สิงห์ที่หยิบยื่นโอกาสให้ แล้วก็ได้มาเจอกับคนคนนี้ที่เขาได้อยู่กับนุกแต่วันแรกเลย
ใช่ ใช่
พี่สิงห์พี่สิงห์จะรู้ดีมาก ไม่ว่าจะทุกข์ว่าจะสุขก็มีเขาคนนี้แหละ ที่ยื่นมือมาช่วยเราตลอดขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณอ่าขอบคุณเช่นกันครับ
น้องสาวด้วยนะ ครับผม
วันวันนี้แม่เบนโทรหาพี่นะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
โทรหาแต่ก็ไม่อยากจะพูดอ่ะเออเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเราแบบเตรียมกันนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่ามีคำหนึ่งที่แม่เบนพูดบอกว่า
ครับ
ก็คือปายอ่ะจบเรียนจบปุ๊บมาอยู่ที่ค่ายเลย มาอยู่บ้านสิงห์เลย แม่ก็ดูอย่างห่วงๆทีนี้ก็มาเจอนุกนี่แหละ ที่เหมือนเป็นเพื่อนคอย support กัน พี่ก็พูดไปถึงเรื่องนี่แหละ กระแสจิ้นที่มันเกิดขึ้น แม่ก็บอกว่า เอาอย่างนี้คุณสิงห์ให้ให้เวลามันมันเล่าเรื่องของมันดีกว่า ว่าอนาคตจะเป็นยังไง <laughs> แล้วแล้วแกก็บอกว่า แกมองปายเป็นลูกสาวตลอด ไม่เคยมองเป็นผู้ชายเลย
แม่ยายเบน
นี่คือสิ่งที่แม่เบนพูดวันนี้นะฮะ
คุยกับพี่สิงห์ดีๆเว้ย
เอาแม่พูดถึงแม่พูดถึงแม่
แล้วคุยกับพี่สิงห์ใจเย็นๆมาสั่น
ไม่
แม่ยายเบนแม่ยายเบน
คุยดีๆ อ๋อไม่เป็น
อันนี้แกพูดกับพี่ แกเป็นห่วงปายตลอด แล้วก็บอกฝากพี่ดูแลแหละ แล้วก็ฝากนุกดูแลปาย เพราะว่าแก แกบอกว่าปายเนี่ยคือลูกสาวนะฮะเขามองนี่คือลูกสาวของเขานะครับ
ครับ
ผมก็เลยว่าเออผมอะดูแลน้องเต็มที่อยู่แล้วแม่ แม่ก็เห็นตั้งแต่น้องเข้ามาค่ายจนถึงวินาทีนี้นะครับ
ครับ เขาเป็นผู้หญิงจริงนะพี่
ใช่
เขาเป็นผู้หญิงจริงไปไปเขาจะ
นะครับ
เขาจะอ่อนอ่อนโยนมากแล้วก็เขาอ่อน อ่อนต่อคำบอกคนแห้ง แต่เขาเก็บไว้ นุกนุกจะสังเกตดูตาเขาได้เขาเขาก็สังเกตนุกได้คือกัน เพราะว่าคล้ายๆกัน
ครับ
แต่ว่าส่วนมากเขาจะเก็บไว้เขาจะบ่บอก
อืม นั่นแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่เบนก็คุยมานะฮะผ่านสายมือถือช่วงบ่ายนี้ บอกว่าปายจะเป็นคนที่ไม่ชอบการบังคับนะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ฟังไว้นะฮะ น้องจะไม่ชอบการบังคับ เพราะนั้นปล่อยให้เขาคิดเขาทำอะไรโดยอิสระของเขานะฮะ คือถ้าวันไหนที่คุณบังคับเขาอ่ะ ปายมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรต่อต้านนิดหนึ่งนะครับ อันนี้แม่เบนฝากมานะ